มาเถอะนะอาเนีย มา น้องอาเนียโอ้โหได้แล้ว ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า เจ็ด ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับซีรีส์เริ่มต้นดองรูบี้ใหม่ตั้งแต่ศูนย์กันอีกแล้วครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดสัปดาห์นี้ของเราเนี่ยจะไปจบกันที่ลีกอะไรซึ่งผมเนี่ยได้ทำการตี พี วี พี ไปแค่วันเสาร์เท่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดสัปดาห์นี้ของเราเนี่ยจะได้รับกี่รูบี้กันเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกาชาด้วยนั่นเองหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการเก็บสะสมตั๋วมาอย่างยาวนานบอกได้เลยว่ารอบนี้เนี่ยเราต้องมาเปิดกาชากันหน่อยแล้วแหละอะตอนนี้เราได้รับรูบี้เพิ่มขึ้นมาอีกแปดสิบรูบี้แล้วก็เลื่อนลีกขึ้นมาอยู่ที่ลีกเงินหนึ่งด้วยน่าจะมีคนมาตีผมเยอะอยู่อะก็ตีสองคนตอนนี้เนี่ยรูบี้ของผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ รูบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและตู้กาชาที่ผมจะมาเปิดในวันนี้เนี่ยก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ยี่สิบชั่วโมงเท่านั้นหลังจากที่ยี่สิบชั่วโมงนี้ผ่านไปเนี่ยบอกได้เลยว่าตู้เพิ่มโอกาสคู่เก่งยอกับอาเนียเนี่ยอีกนานเลยกว่าจะมาเดี๋ยวเราก็มาเปิดกันที่ห้าตัวแรกกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่าคือโควต้าของผมในคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะมาปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมด้วยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเนี่ยจะได้ปั้นเรนเจอร์ตัวเก่าหรือว่าจะได้ปั้นเรนเจอร์ตัวใหม่แทนถ้าผมเปิดได้ทั้งยอทั้งอาเนียเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาปั้น max กันเลยละกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปิดได้หรือเปล่าในงบเพียงแค่แปดสิบกว่าตั๋วมาลุ้นกันที่รอบต่อไปละกันว่าเราจะได้หรือเปล่าแล้วก็ ไอ ดี ป้ายแดงของผมหรือว่า ไอ ดี เลมเนี่ย ก็ผมเนี่ยเก็บสะสมตั๋วไว้อยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเปิดไปแล้วหรือเปล่าก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บสะสมกันที่ ไอ ดี นั้นอีกทีละกันและ ไอ ดี อาเนียของเราเนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนรู้แหละว่าผมเนี่ยอยากจะได้น้องอาเนียโอ้โหคือแบบ ไม่ได้เลยอะตั้งแต่ที่ผมเปิดรอบก่อนแล้วว่าอาเนียคือไม่ออกเลยน้องยอก็ได้ถ้าได้ทั้งสองตัวยิ่งดีเลยมาหน่อยโอ้โหโปรกอฟ เค เอส เอ็ม ทีแรกผมนึกว่าจะได้นะตะกี้อะมาหน่อยโอ้โหตะบองเพชรคืองบของเราก็ไม่ใช่มีเยอะนะสำหรับรอบนี้อ่ะโอ้โหตู้เพิ่มโอกาสจริงปะเนี่ยทั้งๆที่เหลือเวลาอีกเพียงแค่ยี่สิบชั่วโมงอ่ะถ้า จี เอ็ม แบบใจดีปล่อยเลทให้มันแบบออกเยอะๆหน่อยก็ดีนะให้ ไอ ดี นี้ของผมได้น้องอาเนียสมพรผมหน่อยเถอะ มา ไอ ดี น้องอาเนียจะได้มีอาเนียสักทีโอ้โหบาวเทพประยุทธ์เหลือจะเชื่อจริงๆครับผมตอนนี้เราเปิดมาประมาณครึ่งทางแล้วเรายังไม่เห็นวี่แววของเรนเจอร์หน้าตู้เลยหรือว่าเราต้องไปปั้นเรนเจอร์ตัวเก่าย้อนหลังโอ้โหผมนี่ไม่อยากไปปั้นเลยอะผมอยากจะปั้นตัว gen ใหม่ๆมากกว่า ไอ ดี นี้อะโอ้โหทั้งๆที่ผมเนี่ยเล่นทางหยุดห้าวิอยู่แล้วนะ ไอ ดี นี้ก็อยากจะได้จริงๆโอ้โหมาเถอะนะอาเนีย มาน้องอาเนียโอ้โหได้แล้วในที่สุดโอ้โห ไอ ดี น้องอาเนียก็ได้อาเนียสักทีโอ้โหนี่แหละครับตัวที่ผมต้องการผมว่าผมเนี่ยน่าจะต้องปั้นน้องอาเนียขึ้นมาแบกทีมแล้วล่ะสำหรับรอบนี้คือผมเนี่ยอยากจะได้น้องเขามานานมากๆและคือผมเปิดไปรอบก่อนหน้านี้รอบนึงอ่ะผมไม่ได้แม้กระทั่งแบบน้องยอหรือว่าตัวของลอยเลย ไอ ดี นี้คือเป็น ไอ ดี ที่แบบเกลือมากๆอ่ะแต่ในที่สุดผมก็ได้มาแล้วครับอาเนีย ไอ ดี นี้ก็พูดได้เต็มปากเลยว่าเป็น ไอ ดี น้องอาเนียโอ้โหคือตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากแล้วอะว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี น้องอาเนียจริงๆเพราะมีอาเนียอยู่ใน ไอ ดี โอ้โหคุ้มมากๆมาลุ้นกันต่อเผื่อจะได้ตัวอื่นๆเสริมทีมอีกถ้าได้น้องยอมานี่ผมบอกได้เลยว่าคู่เก่งรอบนี้ผมได้ครบเซตแน่นอนแล้วก็น่าจะได้ปั้นทั้งคู่แน่นอนเพราะ ไอ ดี นี้กบเหลือบานเลยครับโอ้โหได้อีกแล้วโอ้โห แบบนี้ มาขนาดนี้ผมต้องปั้นคู่แล้วปะล่ะโอ้โหมาขนาดนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะต้องปั้นแม็กทั้งคู่แล้วแหละโอ้โหอาเนีย คือผมอ่ะก็ไม่คิดว่าผมจะเปิดได้สองตัวนะถ้าเปิดได้สองตัวแบบนี้อย่างที่หลายๆคนรู้ครับพรสวรรค์ครับผมโอ้โหปลดล็อกพรสวรรค์ตึงๆอ่ะครับ ที่เหลือก็อะไรก็ได้อ่ะผมไม่ซีแล้วอ่ะตอนนี้โอ้โหเจมแวมไพร์ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะได้ยอเพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งนะโอ้โหตกใจหมดได้เป็นเทพกรีกแอลิสจริงๆด้วยมาเรามาแลกตั๋วกาชาเพิ่มกันสักห้าตั๋วดีกว่าอ่ะรวมๆ ไอ ดี นี้ผมเปิดไปประมาณเก้าสิบใบได้น้องอาเนียมาสองตัวผมว่าคุ้มมากๆนะ ไอ ดี นี้ ก็ตามนี้เลยครับเอาล่ะในเมื่อเราเปิดได้น้องอาเนียแล้วขั้นตอนต่อไปคือการปั้นน้องอาเนียมาเล่นครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าเปิดปุ๊บ ปั้นปั๊บเลยคือไม่ต้องรอให้มันเสียเวลามาเรามีกบเท่าไหร่อะกบเหลือไหมโอ้โหเสียดายผมมีกบแค่ชุดเดียวเท่านั้นน่ะถ้าผมมีกบอีกชุดหนึ่งนะผมน่าจะปั้นน้องอาเนียได้ทั้งคู่เลยอะอ่ะไม่เป็นไรปั้นตัวเดียวก่อนก็ได้มาเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาปั้นอีกตัวหนึ่งแล้วกันผมคิดว่าตัวน้องอาเนียเนี่ยผมน่าจะปั้นทั้งคู่เลยเพราะว่ากบ ไอ ดี นี้เนี่ยมันเหลือเยอะจริงๆเดี๋ยวผมพาไปให้ดูแล้วกันว่าผมเนี่ยมีกบเหลือเท่าไหร่ เพื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่เชื่ออากบ ไอ ดี นี้มีเท่าไหร่กันอ่ามีทั้งหมด หกสิบ ตัวครับผมโอ้โหสามารถปั้นน้องอาเนียได้แบบชิลๆสบายๆเลยไม่รู้ว่าน้องอาเนียของผมเนี่ยขาดวัตถุดิบอะไรในร่าง Ultra อ๋อขาดแค่รุ่นสามดาวครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บวัตถุดิบแล้วก็ปั้นน้องอาเนียไปร่าง Ultra Max กันเลยละกันก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการปั้นน้องอาเนียไปร่าง Ultra Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่าน้องเขาเนี่ยน่ารักมากๆเดี๋ยวเราทำการสลับน้องอาเนียเนี่ยเป็นร่าง Hyper กันเลยละกันเพราะว่าสลับเป็นร่าง Hyper ปุ๊บเราจะได้ความสามารถหยุดห้าวินั่นเองซึ่งความสามารถนี้แหละที่ผมอยากจะได้มากๆอ่ะตอนนี้เราก็ได้ทำการสลับเป็นร่าง Hyper Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหบอกได้เลยว่าออร่าเนี่ยขึ้นเต็มจอผมเลยและเกียร์ที่ผมนำมาติดให้กับน้องอาเนียเนี่ยผมคือผมใช้เกียร์ตามดีตามเกิดละกันเพราะว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยมีเกียร์อาวุธโดนแน่นอนเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นและผมเนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนรู้ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันเกลือมากๆคือผมไปเปิดในรอบของเกียร์จันทาเนี่ยผมได้มาแค่ล่มจันทาชิ้นเดียวก็สำหรับรอบของจันทาเนี่ยอย่างที่หลายๆคนรู้ว่าผมเปิดไป ห้าพัน บี้ใช่ไหมแล้วผมอะได้กล่องการันตีสองกล่องและในกล่องอะผมดันได้หกดาวคู่เลยผมก็เลยแบบโอ้โหไม่มีเกียร์อาวุธโดนแน่นอนดีๆใช้กับเขาเลยผมก็เลยใส่เซตเกียร์ประมาณนี้เลยก็ใส่เป็นครีมเลี้ยวหนาเจ็ดดาวเลือก option เป็นพลังชีวิตเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมจะเน้นเป็นยืนถึกยืนนานแล้วก็เน้นป่วนลำนำยาวๆนั่นเองส่วนช่องกลางเนี่ยผมเลือกเป็นหน้ากากยิ้มที่มีค่าลดแร่สองจุดแล้วก็มีค่าหลบ skill นั่นเองช่องท้ายเนี่ยผมเอาเป็นเกียร์ล่มของคากุระที่ผมได้ในรอบของคริสต์มาสรอบก่อนที่ผมเปิดถึงการันตีกล่องแรกนะแล้วผมได้มาและ option ที่ผมเลือกเนี่ยเลือกเป็นความแม่นยำท่านั่นเองส่วน skill พัดเนี่ยมันดันตรงกับน้องเขาพอดีเลยก็คือเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกนั่นเองก็เลยทำให้น้องอาเนียของผมเนี่ย buff พื้นที่การใช้ทักษะเพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็เลยทำให้น่าจะกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยโอ้โหบอกได้เลยว่ายิงทีเนี่ยหายแผงแน่นอนเดี๋ยวเราไปลอง test กันที่โหมด พี วี พี ละกันว่าน้องเขาเนี่ยจะเล่นเป็นยังไงกันบ้างซึ่งผมเนี่ยได้ทำการจัดทีมมาไปที่เรียบร้อยแล้วแหละเราก็มาดูกันเลยละกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าสำหรับ ไอ ดี นี้ มาดูกันที่เกมแรกละกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราเล่นกันสักเกมสองเกมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันที่อีกหนึ่ง ไอ ดี ของผมละกันซึ่ง ไอ ดี นั้นน่ะไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะจบกันที่ลีกอะไรซึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่าลีกทองแหละสำหรับ ไอ ดี นั้นนี่ล้ำน้ำติดแล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าน้องเขาเนี่ยโอ้โหแบกทีมผมได้เยอะจริงๆก็ ไอ ดี นี้หลายๆคนเนี่ยที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานก็คงจะรู้ว่าตั้งแต่ในยุคสมัยที่ตั้งโปรไฟล์เนี่ย ไอ ดี นี้ของผมตั้งโปรไฟล์เป็นน้องอาเนียมาตั้งแต่แรกๆเลยย้อนไปก็น่าจะเมื่อประมาณสองปีที่แล้วที่ผมตั้งรูปโปรไฟล์เป็นน้องอาเนียคือนานจริงๆแหละก็ในที่สุดก็ได้อาเนียมาสักทีคือผมเนี่ยอยากจะได้น้องเขาจริงๆมารับ ruby กันอีกหนึ่ง ไอ ดี แล้วกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยจะได้รับกี่ ruby สำหรับ ไอ ดี น้องเลมมา ไอ ดี ตะกี้ก็เป็น ไอ ดี น้องอาเนียไปแล้ว ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี น้องลิมโอ้โหบอกได้เลยว่าสอง ไอ ดี นี้น่าจะเป็น ไอ ดี ที่เทพแน่นอนโอ้โหและดันจบสูงกว่า ไอ ดี ตะกี้ด้วย ไอ ดี นี้จบกันที่ลีกทองหนึ่งกันเลยแล้วก็ได้รับ ruby มาอีกหนึ่งร้อย ruby ครับผมบอกได้เลยว่า ไอ ดี นี้เนี่ยอนาคตไกลแน่นอนตั๋วกาชาก็ไม่มีแล้วแถมตั๋วอาเนียก็ไม่พอเปิดด้วยก็น่าจะ อ่ะไปตี พี วี พี กันละกันซึ่งผมเนี่ยคาดว่าน่าจะตีได้อยู่แหละสำหรับอ่า พี วี พี หมุนเวียนในสัปดาห์นี้เพราะว่าผมเนี่ยคือ น่าจะเห็นเป็นเสาแสงกับไม้นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นไม้กับแสงแหละเสาแสงอะถ้ามันลงที่ตัวบินอะผมคิดว่าน่าจะเทกแรงพอสมควรแหละแต่ถ้ามันลงเป็นเสาไม้แบบนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับผมอะเรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่าสำหรับเกมนี้ก็ผมเนี่ยได้ทำการปรับเปลี่ยนเกียร์มาเล็กๆน้อยๆแล้วแหละแล้วก็เอาเกียร์ดีๆเนี่ยมาติดให้กับตัวของมาซิลแล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่าอ่ะเกมแรกแล้วก็สู้ได้แบบ จี จี Easy เลยสำหรับเกมแรกอ่ะเรามาดูกันที่เกมที่สองละกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าสุดสัปดาห์นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสุดสัปดาห์ที่หลายๆคนเนี่ยเจอปัญหาเยอะเหมือนกันซึ่งผมเนี่ยเจอปัญหาบ่อยมากๆก็คือ พี วี พี ในรอบนี้เนี่ยบอทไม่ค่อยเก่งก็บอทเนี่ยอยู่ในขั้นที่แบบปานกลางกันซึ่งมันไม่ค่อยกดไอเทมเหมือนบอทรอบก่อนอ่ะบอทรอบก่อนเนี่ยโหดมากๆโหดชนิดที่ว่าต่อให้เกียร์ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเป็นเกียร์ฟรีเราก็ยังแพ้แต่รอบนี้เนี่ยตรงกันข้ามเลยครับคือต่อให้เขาจะเป็นเกียร์ฟรีเนี่ยเขาก็สามารถจบป้อมเราได้แบบ จี จี Easy กันเลยคือไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่เท่าที่ผมดูมาเนี่ยคือบอทมันอ่อนมากๆสำหรับสัปดาห์นี้ก็รอสัปดาห์หน้าละกันใครที่เป็นสายแบบ พี วี พี เนี่ยช่วงนี้ก็ต้องแบบทนลำบากไปหน่อยละกันสำหรับเกมป้องกันอ่ะเรามาเจอกับทีมนี้โอ้โหทีมนี้มีทั้ง Attack on Titan มีทั้งน้องอาเนียแบบนี้ผมไม่ปล่อยให้รอดหรอกครับบอกได้เลยว่าถึงแม้ ไอ ดี นี้จะดองรูบี้ตาม ไอ ดี นั้นอยู่แต่ผมคิดว่า ไอ ดี นี้เนี่ยถ้าตั้งใจดันลีกเนี่ยน่าจะอีกไม่นานก็น่าจะตามทันแล้วแหละสำหรับรูบี้มา เกมนี้จะสู้ได้หรือเปล่าอ่านี่ตัวบินเข้าไปอยู่ในเสาแสงแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับบอกได้เลยว่าไม่มีใครเอาลงแน่นอนอ่ะนี่เรียบร้อยโอ้โหเสาแสงบัฟมาแบบนี้ก็ตัวบินก็ยิ้มหวานเลยสิครับ มานี่ขึ้นมาที่ลีกทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมาดูกันที่เกมถัดไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเกมถัดไปโอ้โหอันนี้แม็กเยอะเลยแล้วก็มีเบลล่าบินด้วยตัวนี้เนี่ยอันตรายนิดหน่อยมา จะสู้ได้หรือเปล่านะเกมนี้ถ้าสู้ได้นี่คือแบบแต้มฟรีเลยอะโอ้โหใช้ไอเทมน้ำแข็งมาแบบนี้ผมขอ save ไว้หน่อยละกันผมจะไม่ใช้ไอเทมน้ำแข็งตอนเริ่มเกมเพราะว่าถ้าผมใช้เนี่ยผมอาจจะเสียเปรียบก็ได้สำหรับไอเทมน้ำแข็งอะเบลล่าจะเคาะกี่ทีอันหนึ่งทีโอ้โหผมว่าแรงมากๆเลยผมต้องใช้ไอเทมแล้วล่ะ ไม่ใช้ไม่ได้นี่ก็อย่างที่เห็นเลยว่าบอทไม่พัดสวนด้วยประเด็นน่ะ อ่าน่าจะจบป้อมได้แหละสำหรับเกมนี้อ่าพัดสวนแล้วแบบนี้ใช้ไอเทมน้ำแข็งไปก่อนเลยละกันผมต้องปล่อยตัวกันบินแล้วแหละ auto ต้องหยุดก่อนไม่งั้นเนี่ยผมซวยแน่นอนอ่าดูกันซิว่าเขาจะเขกกี่ทีอ่าแบบนี้ต้องใช้ไอเทมแล้วแหละ โอ้โหหมากรุกก็ไม่ไม่ทันด้วยแบบนี้ผมคิดว่าไม่น่ารอดแล้วแหละโอ้โหเกมนี้เจอบินฝั่งตรงข้ามจบป้อมผมซะแล้วโอ้โหไม่คิดเลยว่าผมจะเจอตัวบินด้วยกันในเคกป้อมผมจบอ่ะเรียบร้อยครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำการเล่นกิจกรรมลูกเต๋ากันหน่อยละกันเพราะว่าไอดีนี้ของผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยก็ที่สำคัญเลยใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ในระบบ iOS เนี่ยผมก็ขอแนะนำเลยว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าแปดปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจหรือว่าอยากจะได้แพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมทักแชทเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ดองรูบี้พร้อมผมอยู่และดองได้เท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ